ทุกคนครับ ก็ตอนนี้เพิ่ง run through เสร็จครับ แล้วก็ตอนนี้เฮียกำลังไปเก็บของแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ครับ เพราะว่าเมื่อกี้ run through มาก็ใส่ชุดกันแบบเต็มๆเลยครับ แล้วก็ run เลยเมื่อกี้ผมก็ run มาเรียบร้อยแล้วครับ แต่ตอนนี้ผมก็แอบมาอัดคลิปครับ เพราะว่าวันนี้วางแผนไว้ว่าจะให้ของขวัญวันเกิดเฮียเลยครับ กลับไปจะให้เลยครับ ก็หวังว่าเฮียจะชอบนะ ไปเจอกันที่ห้องครับ
ยังไง
นี่
ว่าแล้ว
ชึบ อุ้ย
เอ๊ะ
กล้อง
บอกแล้วไงไม่ต้องซื้อมาพูดเล่น
โอ้ยนี่ Happy birthday to
ๆขอบคุณครับอุ้ยขนลุกอ่ะขอบคุณมากเลย
you อุ้ย แป๊บนึงกลับกล้องยังไงอะ
ครับกล้องยังไง
กลับไม่ได้ อ่ะ
เอ
เวฟนี่
๊ ขอบคุณมากครับผม
เลยอุ้ย ให้เลยหวังว่าจะชอบครับ ที่บอกว่า
บอกแล้วไม่ต้องซื้อ ก็บอกว่าเล่น
ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้ว ที่บอกว่ามีหลายสีก็ล้อเล่นครับมีสีเดียว
ขอบคุณมากครั
นี
บข่อให้เจ้าภาพจงเจริญ
เดี๋ยวเล ย นี่ไงคิด Cartier ให้ได้ Cartier ครับ
ขอบคุณมากครับผม
มีความสุขมากๆครับ
ขอบคุณครับ
จุ๊บ
จุ๊บ
inbox เลย
เท่าไหร่
ไม่บอกครับให้ลองดู
ว้าว
ว้า
ขอบคุณมากรู้ได้ไงว่าชอบสีทอง
เอ้า ไม่รู้ก็ปกติอย่างนี้ใส่สีทอง
เย้ขอบคุณครับ หนูวันนี้เฮียก็ซื้อ Cartier ไปแล้วแล้วก็ เกือบซื้ออันนี้มาแล้ว
หนูรู้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็บอกมีคนบอกแล้ว
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ mission complete ครับ ให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ เฮียชอบ หนูก็ดีใจครับ หนูก็ไม่ต้องเกรงใจหนูด้วย หนูอยากให้เฮีย เฮียก็อยากได้ หนูก็เลยอยากซื้อให้ครับ เข้าใจไหม บอกไปแล้วแต่ก็อยากบอกอีกครับ บอกในนี้แอบบอกใน
เพียงที่คนอย่างเธอที่ฉันเผลอไปสบตาและเหมือนจะโดนเวทมนต์สะท้อนมา เธอทำให้ฉันกระวนกระวาย I need you by my side.